สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของที่20วันพฤหัสจ้าเดือน2 2568เดือนกุมภาพันธ์จ้าเมื่อนี้กลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะ ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่20จ้ามาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้าวันที่19สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้าเลขเด่น2กับ6กันเด่น1สำหรับมัดรวม สำหรับผลจะน้อยรอบเฉพาะกิจ8 7 5 4 1 4 1จับคู่เข่า1 4จะฉุดกันมาเน้นๆเลย สำหรับน้อยพิเศษจะ8 3 3 2 0สำหรับเลขเบิ้ลของเราเมื่อวานได้หาเบิ้ลมา33จะเมื่อนี้20น้อยพิเศษ2ตัวล่างจับคู่พลาดไปจะมาเด่น2ดุด2จ้าล่างโอ้โหจับให้สูงมาเลขต่ำสูงต่ำปีดเลย20สำหรับ รอบปกติจ้า5 2 1 5 0สำหรับ21เข่าชุดกันจะ12จับคู่เข่าชุดกัน12สุดเด่นเด่น2รุด2มาเด้งเด้งจ้า สำหรับน้อยรอบ VIP 997 68สำหรับ68ลาง VP เข่าตรงๆจ้าชุดเด่นเต็มๆมาเน้นๆเลย เด่น6วิ่งรูด6มาจ้าเอาสำหรับสูตร3ตัวมันนี่เสียดไปอีกค่ะพี่น้องจ้าสูตร3ตัวของเฮามี612เข้ามารอบปกติ521ค่ะให้612เข้ามา521แต้มเดียว6กับ5เนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษ833เบิ้ลหลังเนาะเบิ้ลหลังของเฮามี2 3 8 2มี8มี3เนาะ2เนาะจ้า อันนี้คือ3 3ของเฮามี2 3ถือว่าเสียดอยู่เนาะแต้มเดียวโอ้โห อันนี้คือผล ฮานอยคนที่19จะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาตามนี่เลยจ้า เข้า3น้อยอีกแล้วจ้าเมื่อนี้ตัวประกบคู่พลาดแค่20น้อยพิเศษสิครบ4น้อยเนาะโอ้จับคู่เข้า3น้อยจ้า อ้าวปังคือเก่าจ้า ตามกันต่อจ้าครับ ฮานอยมารวมวันที่20จ้า สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะปังๆกันเลยทีเดียวจ้าส่วนผลสรุปลาวพัฒนารอสรุปกันอีกทีคือ วันลงแนวทางวันศุกร์มาจ้า สำหรับ ฮานอยมัดรวมจะเลขเด่นวันนี้ให้ไปที่เด่น1 1 3จ้า จับคู่เด่น1วิรุธ1มี เมื่อวานออก1 2 2 1เวลาขาม1เลขพี่น้องก็มักมาดีดี1 3จ้าเมื่อวานออก1 2เนาะ จอยก็มักเขียนผิดดีดีเด้ล่ะ ตามต่อจ้า1กับ3 1 4 1 5 1 6จ้ะ สำหรับเด่น3รุด3 3 4 3 5 3 6 3 7ชุดกันจ้ะกัน6มี6 4 6 7 6 8 6 9คู่สุดท้ายจ้ะ ตามต่อจ้ะ1 3สำหรับสุด3ตัวบนจ้ะ3 6 1เลขเด่นนะ3 6 1 1 6 9 8 3 7คู่สุดท้ายจะ0 3 1สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า1 6 9จ้า3ตัวบน0 3 1ชุดกันจ้าเน้นไปที่6 4 6 7 3 7 3 6 1 5 1 3จ้าโอเคเห็นชัดอยู่เนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจะมารวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จ้าเรือพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งละกันเนาะสำหรับมัดรวมของเฮาเนาะจ้าหรือว่า บ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมเนาะจ้าลงให้2สูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าขึ้นอยู่กับ ความมักความชอบเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะขอให้มาปังๆละกันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า